ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาย้อนวันวานกลับไปในวันที่หนัง Top Gun ดังนะคะวันนี้เป็นวัน Top Gun Day ค่ะซึ่งถ้าคุณจะเป็นนักบิน Top Gun เนี่ยคุณต้องถือว่าเป็นนักบินที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโรงเรียนเลยนะคะแล้วก็ต้องผ่านการฝึกที่โชกโชนทรหดนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักกอล์ฟที่เรียกว่าเทียบเท่ากับ Top Gun ได้เนี่ยคุณต้องฝึกอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็คุณจะคาดหวังผลงานแค่แบบพอตัวพอดีตัวเนี่ยมันไม่พอนะคะคุณต้องดีที่สุดอย่างเช่นการชิปข้างกรีนอย่างนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะพอใจกับการชิปเข้าไปดำนะคะแต่ว่าดำแบบ 2-3 ฟุตก็ยังต้องเข้าไป mark แล้วก็ยังต้องเครียดต้องดูลายต้องเก็บพัตให้ลงแต่ว่าสำหรับคนนักชิป Top Gun เนี่ยต้องเรียกว่าหวังลงเลยเพราะว่าถ้ามันไม่ลงเนี่ยมันก็คลอเคลียร์อยู่แถวปากหลุมเข้าไป tap in ได้สบายๆนะคะทีนี้มาพูดถึงเทคนิคที่จะช่วยให้คุณชิปลงได้ง่ายขึ้นนะคะลูกที่จะมีโอกาสลงหลุมมากที่สุดเนี่ยก็คือลูกที่กลิ้งเข้าไป end over end นะคะก็คือเหมือนสันเหรียญเนี่ยวิ่งเข้าไปตรงๆเป็นเส้นเนี่ย ลูกพวกนี้จะมีโอกาสลงมากที่สุดเพราะว่า speed ที่มันเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะคลอเคลียร์กับปากหลุมนะคะทำให้เราคุมน้ำหนักแล้วก็คุมลายได้ง่ายนะคะส่วนมากลูกที่จะเป็น end over end เนี่ยกลิ้งเหมือนสันเหรียญเนี่ยส่วนมากจะเกิดบนกรีนพัตค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยอย่างนี้นะคะตอนนี้อุ๋ยยืนอยู่ที่ริมกรีนหลุม 17 ของสนามสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะเป็นพาร์ 3นะคะเผอิญว่า approach shot มาอยู่ข้างกรีนแบบนี้ แต่ว่าอุ๋ยไม่หวังเพียงแค่ชิปใกล้นะคะอุ๋ยต้องการจะลงเลยนะคะเพราะนั้นอย่างที่บอกเมื่อกี้เทคนิคที่จะช่วยคุณชิปลงได้ง่ายที่สุดก็คือ 1 เราต้อง end over end ลูกชิปนี้เข้าไปการที่จะเล่นลูกชิปให้ end over end ได้ดีเนี่ยควรจะใช้เหล็กที่มีองศาหน้าตั้งนิดนึงนะคะเพราะว่ายิ่งองศาแหงนมากเนี่ยมันจะเกิด spin เกิด side spin นะคะ side spin หมุนซ้ายไปขวานะคะก็จะทำให้ลูกเนี่ยปั่นนะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราไม่ต้องการที่จะปั่นลูกเราต้องการให้ลูกกลิ้งเข้าไปเหมือน end over end แบบพัตนะคะ เพราะนั้นใช้องศาที่มี ความตั้งนิดนึงนะคะ set up ให้คล้ายกับพัตที่สุดก็คือยืนเข้ามาชิดหน่อยนะคะ ชาฟหรือว่าก้านเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมาเหมือนพัตเตอร์ เล็กน้อยนะคะคือทำให้คล้ายกับการพัตที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาชิปเนี่ยพยายามไม่ใช้มือเยอะนะการที่ใช้มือเยอะมันเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะคะ คราวนี้เรามาลองชิปแบบ Top Gun กันเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรลูกสุดท้ายไม่ลงนะคะ2ใน3ก็ยังดีส่วนลูกที่3เนี่ยก็ไป tap in ง่ายๆเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะในช่วง SHE SAID สัปดาห์นี้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักกอล์ฟระดับโปรหรือว่านักกอล์ฟระดับแข่งขันที่ต้องการจะพัฒนาฝีมือไปให้ถึงสุดเนี่ยการชิปข้างกรีนก็อย่าหวังแค่ชิปพาร์นะคะต้องชิปให้ลงทำแต้มค่ะ